ตั้งแต่ต้นปีมาก็หุ้นอเมริกาขึ้นมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะพวกหุ้น tech พวกเจ็ดนางฟ้า แล้วพอมีนโยบายเรื่องการเก็บภาษี หุ้น tech ทุกตัวก็โดนทิ้ง ตอนที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยนะครับหุ้นแต่ละตัวตกไป สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนตกใจกว่าครับ วินาทีนี้ที่คุยกันอยู่กลับมา new high หมดแล้วครับสิ่งที่ต้องติดตามดูของอเมริกานะครับหุ้นอเมริกาเนี่ยหลักๆมีสองอย่างด้วยกันนะครับ
อืม สถานการณ์การลงทุนในหุ้นอเมริกาเนี่ยเออมัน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 เป็นยังไงซะณปัจจุบันตอนเนี้ยฮะ
ครับ คือคือต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ที่ครบรสชาติมากนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็หุ้นอเมริกาขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
โดยเฉพาะพวกหุ้น tech พวกเจ็ดนางฟ้าถูกไหมครับ แล้วพอมีนโยบายเรื่องการเก็บภาษีนะครับนำเข้าไปยังสหรัฐอเมริกาเนี่ยหุ้น tech ทุกตัวก็โดนทิ้งนะครับพี่ป้อมคิดง่ายๆ
อืม
อย่างถ้าเกิดสมมุติว่า Apple Apple เนี่ยก็เป็นแบรนด์อเมริกันหรือว่าผลิตในจีนถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าตอนนำเข้ากลับไปขายที่อเมริกาโดนภาษีเนี่ยมันก็ลำบากนะครับหรือหรือ Nvidia หรือทุกคนเนี่ยหุ้น tech ลำบากหมดเลยนะครับตอนที่ เลวร้ายที่สุดเนี่ยนะครับหุ้นแต่ละตัวตกไป สิบ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างหุ้นทั่วไปใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้หุ้น tech ใน NASDAQ เนี่ยก็ตกลงไป ยี่สิบ หรือ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับ
ครับ
Nvidia เนี่ย ราคาต่ำร้อย แต่คนตกใจกว่าครับวินาทีนี้ที่คุยกันอยู่กลับมา new high หมดแล้วครับ Nvidia ก็กลับมา new high แล้วนะครับพอพอมันมีความคลี่คลายในในหลาย ๆ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องภาษีเนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าดูดัชนีนะพี่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ new high หกพันสองร้อย กว่านะครับ NASDAQ สองหมื่น กว่าอย่างเงี้ยครับคือคือแสดงว่าตลาดเนี่ยสะท้อนออกมาแล้วว่าก้าวข้ามไอ้เรื่องความไม่มั่นใจเรื่องภาษีเรื่องอะไรเนี่ยไปแล้ว แล้วเราก็สังเกตหลังๆเนี่ยเวลาคุณทรัมป์เขาเขาเอ่อทวีตอะไรหรือ X อะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ ที่จะมี reaction ของตลาดเยอะมากเหมือนเหมือนช่วงแรกๆนะครับก็ก็รู้สึกว่าตลาดเราปรับตัวคุ้นชินกับกับสภาวะที่ต้องติดตาม account ของคุณทรัมป์ได้แล้ว <laughs> ครับ
อืมโอเคงั้นภาพรวมๆภาพรวมๆเป็นอย่างนั้นนะฮะอ่าตลาดเองอาจจะมี
ครับซึ่ง
panic บ้างแต่ว่าตอนเนี้ยก็คือกลับมานิดหน่อยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วสิ่งที่ต้องติดตามดูของอเมริกานะครับหุ้นอเมริกาเนี่ยหลักๆมีสองอย่างด้วยกันนะครับผมผมบอกไปแล้วเรื่องทรัมป์นี่เราเราเริ่มคุ้นชินนะครับอีกสองเรื่องก็คือเรื่อง
อืม ครับ ครับ
macro เนี่ยต้องดูว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยไหม
อืม
ถ้าลดก็คือดีดีต่อตลาดถูกไหมครับแต่ไม่ลดก็ก็โอเคละนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการลดดอกเบี้ยก็ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะฮะ
ครับ อืม ครับ
อีกประเด็นหนึ่งคือ ที่สำคัญกว่าคือการประกาศผลประกอบการแต่ละไตรมาสต้องจับตาดูเลยนะครับเพราะหุ้น growth เนี่ยขึ้นได้นะครับหุ้น growth หุ้น tech ขึ้นได้เพราะความคาดหวัง พี อี แต่ละตัวสูงสูงมากเลยแล้วครับ <laughs> ดูแล้วโอ้โห สูง ดังนั้นถ้าเกิดว่า earnings มาประกาศแล้วยังโตได้ดีอยู่นะ double digit หรือเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเค แต่ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งประกาศออกมาแล้วโตแต่โตไม่ได้เท่ากับที่นักวิเคราะห์คาดเนี่ยอันนี้มีสิทธิ์โดนทิ้ง ดังนั้นที่สิ่งที่ต้องจับตาดูเป็นหุ้นรายตัวซะมากกว่า
อืม
คือเรื่องการประกาศผลประกอบการครับ
อืมโอ้ดีอ่ะเปิดหัวมาก็ได้มุมมองนะได้ข้อมูลเลยนะว่าปัจจัยที่ติดตามหุ้นอเมริกามีสามตัวหนึ่งก็คือทรัมป์นะฮะ
ครับ ครับ
สองก็คือเรื่องลดดอกเบี้ยนะฮะสามก็คือเรื่องของ
ครับ
earning นะฮะถ้าโตทัน
ครับ
พี อี ก็ดีนะฮะซึ่งเจ็ดนางฟ้าบอกเลยว่าหลายๆตัวเนี่ย
ครับ
พี อี สูงมากนะฮะสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีอย่างเทสลาอะไรแบบเนี้ย
ครับครับ ครับครับครับ
นะแล้วที่เหลือก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์บวกนะนั่นนี้คุณนึกก็บอกว่าถ้าอ่า earning มันโตทันหรือมันโตโตมากกว่าคาดเนี่ยนะมันก็จะไปต่ออ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไปถามในมุมว่าถ้าเราจะลงทุนหุ้นอเมริกาที่เป็น
ครับ
mega trend นะซื้อแล้วถือแล้วค่อนข้างจะคืออะไรที่ตามเทรนมันมักจะปลอดภัยเสมอนะรวมถึงอาจจะมีกำไรมากขึ้นนะครับผมอยากจะถามตรงนี้ก่อนนะในมุมของนักลงทุนในหุ้นอเมริกาเนี่ยนะฮะรูปแบบของการลงทุนของนักลงทุนเนี่ยนะฮะ
ครับครับ ครับ
มันมีกี่รูปแบบนะฮะซื้อในหุ้นเองเลยเป็นตัวตัวซื้อขายในหุ้นเป็นตัวตัวซื้อในมุมของ อี ที เอฟ หรืออื่นๆเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันมีกี่รูปแบบแล้วก็สัดส่วนของมันนะคุณชลเดชนะฮะ
ก็
ส่วนใหญ่นักลงทุนลงทุนประเภทไหนครับ
ครับก็ก็แบ่งออกเป็นสักสามสามประเภทแล้วกันนะครับพี่ป้อมสามประเภทตามสินค้าที่นักลงทุนแต่ละกลุ่มเขานิยมชมชอบในการเทรดนะครับ
อืม
กลุ่มที่เป็นแบบ mainstream เลยเป็นแบบพวกกลุ่มใหญ่เลยเนี่ยก็คือชอบเลือกหุ้นชอบซื้อหุ้นรายตัว นะครับกลุ่มนี้เขาอาจจะไม่ได้ลงหุ้นหุ้นหลายตัวมากก็คือเป็นตัวที่แบบรักตัวไหนชอบตัวไหนรักใครชอบใครก็จิ้มเลยใส่เลยนะครับซึ่งซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยโดยมากเขาก็จะติดตามข่าวนะครับพี่ของของหุ้นรายตัวเนี่ยติดตามข่าวติดตามผลประกอบการใกล้ชิดอย่างเช่นพี่ป้อมยกตัวอย่าง Tesla Tesla เนี่ยก็เป็นหุ้นที่มีข่าวเยอะมากพี่ทั้งข่าวตัวบริษัทเองทั้งข่าว founder คือ Elon Musk นะเขาจะดีหรือจะงอนกับโดนัลด์ทรัมป์มันกระทบราคาหุ้นหมดเลยแล้วก็ไอ้ที่ผมบอกไปว่านอกจากติดตามผลประกอบการเนี่ยข่าวก็สำคัญอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่าง Tesla เขาเขามีการออกบริการมาแล้ว Robo Taxi ที่รอคอยกันมาหลายปีนะครับเพราะว่า Tesla เนี่ย พี อี สูงเป็นหุ้นเป็นหุ้นผลิตรถยนต์ที่ พี อี สูงที่สุดนะครับทำไมถึงสูงเพราะคาดหวังว่า เทสลาไม่ใช่แค่ผลิตรถยนต์อย่างเดียว เขามี เอ ไอ นะเขาจะทำให้รถยนต์วิ่งเองได้ มีแท็กซี่ โอ้โห มีมีมี story พูดง่ายๆอย่างนั้นนักลงทุนกลุ่มแรกเนี่ยชอบลงทุนหุ้นรายตัวติดตามข่าวใกล้ชิดนะครับ กลุ่มที่สอง จะเป็นสายที่ conservative ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ก็ไม่ได้ลงอะไรบูมากนะ พวกนี้จะลงทุนในพอร์ตที่มี อี ที เอฟ ครับพี่ป้อม ก็อาจจะเป็นอ่ามี อี ที เอฟ ทั้งที่เป็นตราสารหนี้นะครับ มีให้เลือกหลายตัวเลย อี ที เอฟ ที่เป็นหุ้นรายภูมิภาครายประเทศก็มี หรือ อี ที เอฟ ที่เป็น ตามธีมตามตาม sector ก็มี อย่างเช่นอ่ะใครชอบหุ้นธีมที่เป็นแบบ เอ ไอ ก็มีก็มี อี ที เอฟ ตระกูลพวกนั้นนะครับ หรือ ชอบธีมควอนตัมนะหรือชอบสไตล์การบริหาร อย่างเช่นบางคน ชอบ Cathie Wood แบบโอ้โห บูค่อนข้างบูพอร์ตบูก็มีแบบ อี ที เอฟ ตระกูล ARK อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือสายที่สอง แล้วก็สายที่สามเนี่ย เรียกว่าสายบูแล้วกันนะครับพี่ป้อมก็คือ หุ้นไม่ลง อี ที เอฟ ไม่ลงเทรดออปชันอย่างเดียว <laughs> ซึ่งซึ่งออปชันอย่างเดียวเนี่ยที่ Webull เราก็มีบริการก็คือเป็นเจ้าแรกในไทยจะมีออปชันบนดัชนีออปชันบนหุ้นนะครับ เราก็เห็นเทรนด์ว่ากลุ่มนี้หลังๆเทรดเยอะนะครับพี่ป้อม แล้วเขาก็ ค่อนข้างที่จะคล้ายกับกลุ่มแรกตรงที่ว่าเลือกหุ้นมาก่อน ว่า ยกตัวอย่าง Tesla หรือ เอ็ม เอส ที อาร์ หุ้นที่ซื้อ Bitcoin นะฮะหรือจะเป็น Nvidia กลุ่มเนี้ยเขาเลือกหุ้นมาก่อน จากนั้นเขามาดูว่าช่วงนี้จะเทรดเป็นขาขึ้นหรือขาลง เสน่ห์ของออปชันคือเลือกขาได้ครับพี่ป้อม ถ้าเกิดมองขึ้นก็ซื้อ call มองลงก็ซื้อ put นะครับ แล้วก็กลุ่มนี้โดยมากแล้วจะเป็น day trade เปิดปิดในวัน หรือไม่ก็ถือ position ไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ เพราะว่า option เนี่ยมันมีวันหมดอายุนะครับ
อืม
ยิ่งนานพรีเมียมยิ่งสูง เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นเป็นกลุ่ม professional trader ซึ่งช่วงหลังเนี่ยเราเห็น volume เข้ามาเยอะครับ
อืมเพราะฉะนั้นเอ่อกลุ่มของนักลงทุนแบ่งหลักๆก็มีสามกลุ่มนะฮะคือซื้อหุ้นเป็นตัวตัวนะฮะ
ครับผม ครับ
ซื้อเป็น อี ที เอฟ ที่ทั้ง base ตัวหุ้นหรือ
เป็นพอร์ต
base ตลาดหรือเลือกตามกลุ่มนะที่มีการจัดสรรนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็อันที่สาม
ครับ
hardcore เลยน่าจะเป็นกลุ่มเทรดเดอร์ไหมฮะเอ่อในกลุ่มของออปชันอืม
ใช่ครับเป็นเทรดเดอร์แล้วก็พวกนี้คุยคุยกันบ่อยมี community ของเขาครับ
ครับโอเคโอเคอ่ะทีนี้ถ้า ถ้าสมมุติผมนะผมเป็นนักลงทุน อ่าซึ่ง
ครับ
กำลังจะเริ่มต้นในเรื่องของการเข้าไปลงทุนในหุ้นอเมริกาเนี่ยนะฮะ
ครับ
อยากจะถามนะคุณชลเดชในฐานะผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทำแพลตฟอร์มนะฮะ Webull นะฮะ ก็จะมีเขาเรียกมีข้อมูล เห็นนะไม่ว่าจะเป็น ความรู้สถานการณ์นะรวมถึงพฤติกรรมของนักลงทุนด้วยนะครับ
ครับ ครับ
จะถามว่าเทรนด์ของ megatrend นะฮะของหุ้นอเมริกาเนี่ย ในความเห็นของคุณชลเดชเนี่ยมัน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 จะเป็นยังไงต่อไปในหลังจากนี้ไปครับ
ผมผมว่าก็ยังอยู่ในธีมหุ้น เอ ไอ หุ้นเทคอยู่ดีครับพี่ป๊อปจะเห็นได้ว่าตอนนี้
อืม
NVIDIA เองก็ทำ all time high แล้ว Market Market Cap เนี่ย
อืม
จะขึ้นไปแตะ สี่ ล้านล้านเหรียญอยู่แล้ว
ครับ
ในประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นอเมริกาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่เคยมีหุ้นตัวไหนที่ขึ้นไปแตะ สี่ ล้านล้านเหรียญได้แบบนี้ครับ
อืม
งั้นก็ชัดเจนว่าธีมของเอ่อหุ้นหุ้นเทคนะครับหุ้น
อืม
เอ ไอ มาแน่ หลังจากนี้มีธีมอะไรก็ ธีมใกล้เคียงนะครับอย่างเช่นธีมหุ้นควอนตัมแต่ว่าหุ้นควอนตัมตอนนี้ก็ยังมามาไปไปอยู่นะครับพี่ป้อมวันไหนมาเขาขึ้นได้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยวันไหนคน <laughs> ทิ้งก็จะทิ้งเยอะเพราะว่าการนำควอนตัมเข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีแนวทางชัดเจนเหมือนกับพวกหุ้นกลุ่มเอ
อืม
ไอ นะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะธีม เอ ไอ ช้าไปหรือเปล่า ผมว่าไม่นะ เราดูที่การใช้งานของเราได้
อืม
เอ ไอ เนี่ยเขาเริ่มเป็นกระแสหลักก็ตอนที่มี ChatGPT ถูกไหมครับแล้วตอนนี้จีนก็มี
ครับ
DeepSeek Google มี Gemini Google เนี่ยเพิ่งจะเอาเรื่อง เอ ไอ เนี่ยเข้ามาอยู่ในใน Gmail ของเราเข้ามาอยู่ในการนำทางนะครับแล้วแค่ Google ประกาศว่าจะเอา เอ ไอ มาใช้เนี่ยไอ้วันที่ประกาศ ข่าวตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้หุ้น Google ขึ้นตั้งตั้งน่าจะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่ามันมันยังไม่สายไปมันมันมันอยู่ในยุคที่กำลังเขาเรียกว่ามี
อืม
mass adoption ก็คือเริ่มเริ่มเอามาใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า
อืม
เอ ไอ ยังเป็นกระแสหลักอยู่แล้วก็ถ้าดูในตลาดพวกการระดมทุนของสตาร์ทอัพนะครับพี่ป้อม
ครับ
กว่าครึ่งเป็นเป็นสตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับ
อืม
หรือล่าสุดอ่ะอีกอีกข่าวหนึ่ง Mark Zuckerberg นะครับแห่ง Meta เจ้าของ Facebook เนี่ย เขาก็รู้สึกว่าไม่ทันใจเกี่ยวกับการพัฒนา เอ ไอ ในภายในบริษัทเขาเขาทำไงครับพี่เขาก็เลยไป take บริษัทอื่นมาเลยไป take บริษัทมาหรือไปซื้อตัวพวกที่ทำ เอ ไอ เก่งๆนะครับแล้วก็ เอ ไอ เอ่อ developer เนี่ย เชื่อไหมครับพี่ป๊อปส่วนใหญ่เป็นคนจีน ก็คืออาจจะเป็นคนจีนที่อยู่จีนหรือคนจีนที่ไปเกิดในอเมริกาหรือคนจีนที่ย้ายไปอเมริกาจีนหมดเลยครับพวก
อืม
เอ ไอ
อืม
ครับ ยังยังยังไม่ช้าไปครับ
ครับนะเคยเห็นรูปแบบทีม เอ ไอ อเมริกาแข่งกับ เอ ไอ จีนนะฮะหน้าจีนหมดเลย
แยกไม่ออก
อ่าโอเคนะฮะอ่ะทีนี้ทีนี้อ่ะเทรนรู้ละด้าน เอ ไอ อ่าด้าน เอไอแล้วมัน
ครับ
เอ ไอ ไม่ไม่ลำพังแค่แบบทำการ์ดจอ นะหรืออ่า เอ ไอ เฉพาะด้านไปเลยแต่ว่าอะไรก็ตามถ้าเป็นธุรกิจที่ relate กับ เอ ไอ เอา เอ ไอ มา adapt adopt ในธุรกิจตัวเองเนี่ยก็ดูน่าสนใจอ่ะ
พี่พี่เชื่อไหมตอนเนี้ยครับผม
ทีนี้ ครับ
ครับอ่าขอขอ
ทีนี้จะถามต่อนี้ว่า ถ้าถ้าเข้าใจอย่างนี้ปั๊บเนี่ย มันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือไหมในการใส่ criteria ต่างๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็ให้ ให้ช่วยคัดสรรหุ้นนะอย่างโอเคต้องการแบบ หุ้น เอ ไอ นะ search เข้าไปใส่ criteria ตึ๊ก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  มันมีไหมอ่าซึ่ง
ครับ คือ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 ต้องบอกว่าในอเมริกาเนี่ยหุ้นมันเยอะมากถูกไหมครับพี่ป้อมเราจำกันไม่หวั่นไม่ไหวหรอกมันมันหลายพันหลายหมื่นตัววิธีการก็คือเราเราต้องใช้
มันจะเป็นตัวช่วย อืม
เครื่องมือพวก stock screener อย่างใน Webull เนี่ยเราก็เข้าไปสกรีนได้เลยครับพี่ป้อมอาจจะบอกว่าอยากได้ segment sector แบบนี้นะครับแล้วก็ market cap อย่างน้อยอาจจะหนึ่ง billion ยู เอส หรือสิบ billion ยู เอส แล้วแต่หรืออาจจะหนึ่งร้อย billion ยู เอส ก็ประมาณประมาณหนึ่งแสนล้านบาทตีเป็นเงินไทยก็สามล้านล้านก็คือเป็นเป็นหุ้นใหญ่ซึ่งถ้าเอาเฉพาะหุ้นใหญ่ขนาดร้อยล้านเหรียญขึ้นไปเนี่ยในอเมริกาก็มีตั้งร้อยกว่าตัวนะพี่ก็ยังจำไม่หมดอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราสกรีนเรื่องความใหญ่แล้วนะครับเราต้องสกรีนความใหญ่เนี่ยอีกเหตุผลหนึ่งก็คือสภาพคล่องจะได้เยอะไงเลยได้ซื้อขายแบบไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ จากนั้นเนี่ยมาใส่เงื่อนไขด้านปัจจัยพื้นฐานได้อย่างเช่นอ่ะมองว่า หุ้น growth ก็ก็จริงนะแต่ไม่อยากให้ พี อี สูงไปก็เซ็ตไปได้พี่ป้อมอาจจะบอกว่า พี อี ไม่เกินสามสิบเท่านะครับใส่ไปได้หรือความสามารถในการทำกำไรอย่าง อาร์ โอ อี Return on Equity นะครับก็คือเอากำไรสุทธิมาหารด้วยส่วนทุนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมองว่าบริษัทนั้นบริหารงานเก่งแค่ไหนอาจจะบอกว่า อาร์ โอ อี เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับใส่เข้าไปได้จากนั้นจะมีรายชื่อหุ้นบอกเลยแล้วก็เอารายชื่อหุ้นนั้นเนี่ยไปดูรายละเอียดต่อนะครับหรือพวกสายเทรดเดอร์นะครับอยากดูโมเมนตัมเนี่ยอีกสูตรหนึ่งที่ผมก็ใช้ดูส่วนตัวนะครับพี่ก็คือมองว่าวันนี้มีหุ้นใหญ่ตัวไหนที่แบบอ่ะสิบ สิบ billion ขึ้นไปหนึ่งหมื่นล้านเหรียญขึ้นไป แล้วก็ วันนี้ราคาหุ้นขึ้นเกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่สำคัญอันที่สามเนี่ย สัดส่วนการเทรดวันนี้เนี่ย volume trade นะครับของเขาในเฉพาะวันนี้เนี่ยมีสัดส่วนค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับจำนวนหุ้นที่เขามีอยู่อาจจะบอกว่าอาจถ้ามีหุ้นอยู่หนึ่งร้อยส่วนวันนี้เทรดไปละหนึ่งส่วนหรือสองส่วนอันนี้ถือว่า turnover สูงก็คือพูดได้ง่ายเอาเอาหุ้นใหญ่ที่วันนี้ขึ้นดีแล้วมีการเทรดคึกคักอันนั้นเนี่ยก็เอามาดูมาดูชาร์ตดูโมเมนตัมอีกทีก็ได้นะครับพวกนี้เนี่ย save ไว้ในสกรีนในแอปนะครับจากนั้น ในในแต่ละวันก็มาเปิดดูนะครับอย่างพวกเล่นโมเมนตัมที่ผมบอกว่าวันนี้เริ่มเทรดเยอะก็อาจจะดูสักตอนเที่ยงคืนก็ได้ นะครับ
อืมครับคุณชลเดชกำลังจะหมายความว่า นอกจากดูเทรนด์ใหญ่ๆให้เป็นแล้วเนี่ย การใช้เครื่องไม้เครื่องมือในแพลตฟอร์มของโบรกที่เราเปิดใช้งานเนี่ย
ครับ
นักลงทุนควรต้องเข้าใจและใช้เป็นใช่ไหม
ครับ ต้องต้องเข้าใจใช้เป็นแล้วก็ควรที่จะเรียนรู้นะครับอย่างในแพลตฟอร์ม Webull เราเองเครื่องมือเรามีครบแล้วเราก็มีบทความให้อ่าน นะครับแล้วก็ในบางครั้งพี่ป้อมการสกรีนหุ้นเนี่ยสนุกนะผมไม่ชอบสกรีนหุ้นตั้งแต่ตั้งแต่เข้าตลาดใหม่ๆเพราะบางครั้งมันได้รู้จักหุ้นที่อ๋อ มีบริษัทแบบนี้ด้วย
อืม
หรือเวลาเราสมมุติเราชอบหุ้นแบงค์ใช่ไหมพี่เขาก็จะมีอย่างเจ
ครับ
พี Morgan Goldman Sachs ใช่ไหมบางทีเราอาจจะเจอว่าหุ้นพวกนี้หุ้นแบงค์พวกนี้อาจจะ
อืม
พี อี อาจจะค่อนข้างสูงสมมุตินะฮะแล้วเราไปเจอหุ้นอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นแบงค์ในสเปนอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> หรือว่าเป็นธุรกิจ <coughs> e-commerce ในเม็กซิโก เราเราก็จะมี story ซึ่งเดิมเราเราไม่รู้ถูกไหมครับแล้วเราก็แบบเออหน้าหุ้นนี้โผล่มา ผลประกอบการเบื้องต้นใช้ได้ fundamental ใช้ได้แล้วก็ไปอ่านข่าวต่อหรือไปดูชาร์ตเทคนิคต่ออันนี้มันมันจะค่อนข้างสนุกครับ
อืม